มาสูนในเมียแท้เนาะใส่ผัวเฮ็ดงานงอกงอกงอกเจ้าของนั่งเล่นโทรศัพท์เฮ็ดจังใดว่าสิด่ามันแบบแบบบ่มีความผิดนี่หึเฮ็ดจังใดดีเนาะคิดก่อนนะคิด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 อ๋อนึกออกแล้วอืมโดนแน่มึงโดนแน่เท้าเท้า
มันหยัง
มีเรื่องสิปรึกษา
ปรึกษาเขาเรื่องหยัง
เมื่อวานข่อยไปกินเหล้ากับหมู่แหม
เป็นหยังบัดเนี่ย
มันพากันโซ่อันนี้แหมวิดีโอแหมคลิปวิดีโอ
คลิปวิดีโอหยัง
อัน อันผู้ใดด่าเมียด่าเมียเก่งกว่ากันซั่นว่าบักอันศักดิ์ชัยมันโซ่เนาะมันด่าเมียมันมันอัดวิดีโอมาเลยดิด่าเมียมันโอ้บักอันนี้เก่งแท้วะด่าเมียมันแล้วมันถามข่อยว่ามึงมีบ่วิดีโอด่าเมียซั่นบ่มีแล้วข่อยด่าเมียบ่เป็นเนาะข่อยบ่เลยบ่มีไปอวดมันเลยอ่ะมันก็ว่าข่อยกระจอกเนาะ
เขาว่าเจ้ากระจอกด่าเมียบ่เป็น
อืม
ไปกินเหล้าน้ำมูน่ะ
แม่นบักอันอีกบักหนึงก็อันเอามาโชว์ด่าเมียข่อยบ่มีแม่เฒ่าข่อยบ่มีน้ำหมู่เลย
โอ
คลิปวิดีโอด่าเมียแหม
้ยมันสิยากหยังเฒ่า
ฮะ
มันสิยากหยังไปเอากล้องมาตั้งไปไปเอากล้องมาตั้งไปเอากล้องมาตั้งกล้องอัดเลยอัดเลยจะได้มูมึงเลยได้เบิ่งเลยเฒ่า
ฮะ ด่าเจ้าเนี่ยนะ
เออ
เอาข่อยคือสิกล้าว่า
เฮ้ย เรียกหยังข่อยสิให้เจ้าได้น้อยหนาคนเฒ่าเอ้ย
ให้ข่อยอัดวิดีโอด่าเจ้าเนี่ยนะ
เอออัดด่าโซเลยเฒ่าอัดด่าโซเลยข่อยว่าเจ้าน้อยหนาคนก็แล้วกำลังงั้นเนี่ยเอาเลย
บ่ ซ้อมซ้อมซ้อมก่อนได้บ่จะค่อยอัดซ้อมก่อนได้บ่
ฮะ ซ้อมเลยดิ
เออซ้อมก่อน
เออเอาลองเบิ่งด้วยเอาลองเบิ่ง
ข่อยสิด่าว่างนี่
เออ
โอ้ยเวียกบ่การงานมึงก็บ่ซอยกูเนาะถ้วยมึงก็บ่ล้างผ้ามึงก็บ่ซักมึงสิใช้แต่กูนี่ติ
เฒ่า
ระวังได้คั่นน่ะ
ด่าคนนี่บ่แม่นเล่านิทานเจ้าสิว่าอ้อยๆเฮ็ดหยัง
เอาแห้งๆเลยติ
เอาแห้งๆใส่มันเต็มที่ใส่มันเต็มที่อารมณ์สุกหัวไว้สุกหัวไว้จังซี่เฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดเป็นบ่เฒ่ายามด่าคนน่ะ
เอาจังซั่นเลยติ ให้ค่อยเว้าแห้งๆแบบนั้นเลยติ
เออ ใส่อารมณ์เอออุ้ยมันสิชนะเขาตีเฒ่าเป็นแบบเสียมันสิชนะเขาตีอุ้ยเอาไหมเอาไหม
ค่อย ค่อยค่อยสิเว้าเป็นบ่ล่ะเฒ่า
ฮะ
ค่อยสิเว้าเป็นบ่ล่ะ
ก็พยายามเจ้าเฒ่าเจ้าลองเอารวบรวมดิรวบรวมพลังลองคิดถึงถ้าโมโหจัดๆเนี่ยโมโหจัดๆเออกูอยากด่าคนเนี่ยกูเฮ็ดจังใดกูโมโหจัดๆเนี่ยเอาลองเฮ็ดเอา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 เลยเฒ่าเอาเอาเลย
บ่ โมโหจัดๆเลยบ่มาเห็นบ่ ข่อยสิเฮ็ดเป็นบ่เนาะบัดนี้
เออเอาเอาเลย
อีผากมึงมึงสิใส่แต่กูนี่ติมึงคือบ่ล้างแน่ถ้วยซักผ้ามึงก็บ่ซักมึงใส่แต่กูนี่ติเฮ้ยหาทางตับมึงเอ้ยอีปอบมึงจะบ่ซอยกูจังไดเนี่ยติเฮ้ยเฮ้ยกูจะซัดจักบาทก่อนนะเฮ้ย
เท่าเท่าเดียวเบรกเบรกแป๊บนึง
คือบ่ คือบ่คือบ่
<laughs> ทำไมมันคือเรื่องจริงแฮงแท้เท่า
ฮะ
ฮะมันเหมือนเรื่องจริงมันจะอัดอั้นอีหยังมาโดนเลยอะ
บ่นะบ่นะข่อยก็เว้าตามเจ้าบอกนี่เอาแบบนี้เลยบ่ได้บ่แบบนี้ได้บ่
มันก็ได้อยู่แต่ว่าข้อยรู้สึกแปลกๆไหมเรา
แปลกๆแบบใด
เหมือนข่อยสิโดนได้จริงๆนะแม่
เอ้าก็เจ้าบอกข่อยเว้าแม่นติ
เออข้อยก็บอกเจ้าเว้าอยู่แต่เจ้าคือเฮ็ดคือแท้คือแบบมันสูน